สวัสดีค่ะ มาเลาะดูน้ำอีกแล้วค่ะ มาดูน้ำตรงนี้ ตรงเมรุ น้ำขึ้นค่ะ น้ำขึ้น วันก่อนน้ำลง วันนี้น้ำขึ้น ป้ามาดูตรงนี้ก่อน น้ำขึ้นเยอะ ฝั่งโน้นก็ แต่ก็มันก็สูงอยู่เนาะ สูงเป็นศอกสองศอก กลัวมันจะสไลด์ลงอะไรดินมันสไลด์ลงมันก็กลัวมันจะขาด ฝั่งโน้นน่ะ ต่ำมากเลยนั่นน่ะ เหมือนเหมือนฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ก็ต่ำ แต่ก็กว้างอยู่ กว้างอยู่ มันเซาะค่ะ ตรงนั้นน่ะ มันเซาะตลิ่ง มันเป็นโค้งด้วย น้ำขึ้นมาเยอะเลย ก็ไผ่ก้อนี้ ตรงนี้ก็ตอกไม้ไว้ กันไม่ให้มันกระแทก แต่มันก็กระแทกกอไผ่เนาะ แล้วก็วนกลับมา หมุนเอาดิน น้ำแรงมากค่ะวันนี้ ไปดูตรงสะพานกันค่ะ น้ำขึ้นมา น้ำจากเหนือลงมาอีก เพิ่มปริมาณขึ้นอีก เมื่อวานลดลงมาเห็นเลขสองแล้ว วันนี้ขึ้นมาเยอะเลย ขึ้นมาเป็นศอก ลงเป็นสองศอก แต่ขึ้นมาเป็นศอก สะพานวังพญาจันทร์ทางทิศเหนือค่ะ ตรงนั้นสไลด์ลงเยอะเลย ขึ้นมาอีกศอก ขึ้นมาเยอะเลยค่ะวันนี้ น้ำจากทางลำปางเขาประกาศอยู่เมื่อวาน จากเถิน อำเภอเถิน อำเภอแม่พริกลงมารวมกัน น้ำแรงมาก มันจะมีจุดโค้ง ถ้าตรงไหนโค้งมันก็จะเสี่ยง ตรงไหนเคยพังมันก็จะเสี่ยง เนี่ยตรงนี้เคยพัง มันก็จะ พังลงอีก ข้ามมาถนนฝั่งนี้ ทางนี้จะไปทาง ทางบ้านตาก น้ำจะไหลลงทางบ้านตาก
เออ ได้มันเท่าไหร่แล้ว
<laughs>
มันลงหรือยัง
ฮะ
มันลงหรือยัง
ขึ้นลงที่ไหนล่ะขึ้นมา
เห็นเขาว่าแตกจึงคอยแก๊สรู้ข้าวไหม
แต่ของอีแคทไหน
หัวโค้งนะฟังเนี่ย
ของอีแคทมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เออก็มันอยู่ฝั่งนี้ไงเห็นไอ้ตุ้นว่างั้นเลยไปดูเครื่องจะเอาเครื่องกลับบ้านเอาไว้บนถนนมันอะไร
ของอีแก๊สอยู่ตรงไหนของอีแก๊สเขา
เออคุยแก้มอยู่โน่นแต่ถ้ามันแตกก็ลงน่องเอง น้ำน่องกำลังมาเลยอ่ะเนี่ยนี่เฮ้ย เห็นไอ้ตุ้นว่าคอยแก้แตกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ฮะไอ้ตุ้นไปบ้านจะคิดว่าคอยแก้แตกตรงไล่แอร์ไล่ยายว่างไล่มุยเนี่ย
ทำไมคิดว่าเขาทำใหม่เลยนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ใช่แล้วมั้ง
น้ำวังแตกหรือว่า
ลิ้มตะลิ่งตะลิ่งกะ
ตะลิ่งแตก
เออ
ตายแล้ว
ฮะตะเวงไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ออกจากบ้าน
ก็ยังว่าไม่ได้ยินเสียงประกงประกาศ
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินนะ
อืม
ไอ้ห้าตุ้นมันว่างั้นน่ะ
ไม่ได้ยินนะ
ไม่รู้มันไปมันอาจจะไปดูก็ไม่รู้หรอ
ถ้าไปถ้าจะให้ดูรู้ต้องไปดู
เออเอาไปไหนเรา
เตรียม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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว ไม่รู้ด่า
เตรียมไว้บนข้อนอกเอากลับบ้านแล้วเนี่ย
ไปดูไหมเล่า
โอ้น้ำกำลังมามั้งเนี่ยเนาะกิ่งมงกิ่งไม้เต็มเลยเนี่ย
มันติดท้องสะพานแล้วเนี่ย
เนี่ย
เออเลขสองไม่เห็นแล้ว
กิ่ง
ติดไอ้ไอ้ที่ว่าอันโค้งลงในยันตีนสะพานอะแต่สะพานอะ
เพราะว่าไอ้พายุลูกนี้มันเข้าภาคเหนือภาคเหนือตอนล่างโดยตรงเลยนะไอ้ที่ว่าเนี่ยที่ตกวันสองวัน
เหรอ อ่าอันตกแรงนะเมื่อคืนนะตกทั้งคืนเลยนะ
น้ำน่องเต็มหมดเลยนะ
น้ำน้ำไอ้นั่นก็ไหลไหลลงมาน้ำน้ำห้วย
น้ำห้วย
น้ำห้วยก็ไหลลงมา
เออนั่นเนี่ยน้ำห้วยมันตึงออกแน่ล่ะ
แล้วมัน
เออดูท่าเจมน
มันพัดเอาขอนไม้มาแล้วเนี่ย
ไอ้ตุ้นมันว่าอย่างนั้นไงฮะ
ไปดูไหมล่ะไปดูไหมล่ะ
ฮะ
ไปดูไหมล่ะ
ไม่ไปแล้วจะแบกข้อตะมวนครับ
<laughs>
ซิ่งมาตั้งเครื่องกลับก่อนเดี๋ยวฝนจะตก
อีแก๊ปอีแก๊ปเขายังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
หอยแก้เนี่ย
แก๊ปอีแก๊ปอืม อีแก๊ปรู้แต่ว่าตรงนี้ของอีแก๊ป
เออนั่นแหละมันจะแตกตรงข้ามกันยังไง ธรรมดาถ้ามันแตกไอ้พวกไอ้ผู้ใหญ่มันตึงประกาศ
เนาะ
อืม
อันนี้เงียบอยู่
เงียบอยู่
อืม น้ำไหลลงล่างค่ะ ล่างโน่นล่ะน้ำบ้านตาก ตรงโน้นปากวัง เดี๋ยวก็ไหลลงไปนั่นแหละทาง ภาคกลางแหละค่ะน้ำเนี่ย ไปดู ไปดูตรงตรงโน้นสักหน่อยหนึ่งเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วจะขับเลยกลับบ้าน ตรงนี้น่ากลัวเนาะ น่ากลัวแบบมัน มันล้าวกลัวมันยุบลงไปเลยอ่ะ มันแยก ดินข้างล่างมันน่าจะไหลสไลด์ลงไป มันเป็นโค้งหน่อยนึงด้วย อืม แต่มาดูตรงนี้ก็ยังมองเห็นใต้สะพานอยู่เนาะ มองเห็นใต้สะพานอยู่แต่ถ้ามันท่วมถึง ตีนสะพานก็ถนนก็ต้องท่วมถนนด้วยแหละ โอ้ยน้ำมาเยอะมากเลย
แล้วพี่มาใครอ่ะ
มาคนเดียว
ฮะ
มาคนเดียว
อ๋อมอเตอร์ไซค์ ไม่เห็นมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ มาล้อถ่ายรูป
ได้ น้ำมันไปไว
เนี่ย
ขอให้มันไปไม่ท่วมเด้อให้ไหลไหลไหลไป
ให้มันไหลไปไปให้มันหมดไปแล้วมันก็ยบเนาะ
ใช่ใช่ เมื่อวานก็ยุบไปเยอะเลยนะแม่
ใช่สองศอก
มาใหม่เลยอ่ะ
สองศอกแต่วันนี้ขึ้นมาอีกศอก
อ่า ก็ยังดีไง ฝนตกเมื่อคืนก็ท่วมหมดเลย
ไหลแรงไม่กล้าเลยเนาะไม่กล้าเข้าใกล้เลยเนาะ อันนี้เป็นที่หลังบ้านป้าค่ะ ที่หลังบ้านป้า ตรงนี้ท่วม ท่วมไอ้หลักไปแล้ว มองไม่เห็นหลักแล้ว หลักมันเอ็นลงไปด้วยค่ะตรงนี้ ใต้ต้นมะขามเทศก็ขึ้นมาถึงนี่แล้ว แต่ทุกปีดินตรงนี้มันจะต่ำค่ะ ตรงซอกนี้เนาะดินมันจะต่ำ ปีนี้ดินสูงอยู่เขาถมสูงอยู่ ไม่น่าจะท่วม ไม่น่าจะขาด ไม่น่าเป็นกังวลเท่าไหร่ เพราะว่าดินมันสูงเนาะ สไลด์ก็คงจะสไลด์ไม่เยอะ น้ำก็คงจะลงไวอยู่มั้ง ดูมันพัดเอาเศษอะไรต่อมีอะไรมาค่ะ เป็นวันเวลาเดียวกับปีกายนี้เลยเนาะวันที่สามสิบเอ็ด เดือนสิงหานี่ช่วงนี้ ปลายเดือนสิงหานี่แหละน้ำมาค่ะ ทุกปีเลย <coughs> ฝนก็ตกค่ะ ตกทั้งคืน เมื่อคืนก็ตกทั้งคืน จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายป้าจะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ